กำลังแต่งหน้าอยู่หลัง เวทีหมอลำขอศกในงานพูดยามเตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิง ข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาแล้วใจเปิดเปิดกำลังเขียนคิ้วได้คิ้วข้าง เริ่มบ่บันเทิงแล้วเด้อใจ รูปสาว ซบไหลกอดแอวแฟนเฮาตัวแข็งแทนน้อผู้บ่าวรูปและเรื่องราวแจ้งรัวๆในไลน์ก็เป็นช่วงนั้น ทางเพื่อนมาพอเลยแคปหน้าจอแชร์มาบอกใจ คืนนี้สิลำกลอนได้ ในเมื่อหัวใจมึนตึบมึนเตอ ซอเขียนคิ้วหลุดมือ ยำใดก็บ่ฮู้ตัว สั่งเดสั่งคนที่ตัวใจน้องฮักชัวชัวแต่อายบ่ซื่อ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วมโซเชียลกับเพื่อน แต่ข้าแต่ไปลำเลยเธอความคิดดื้อ ของคนที่ใจนับถือเขาบ่ซื่อนอกใจเชียวชิว พังเบิดแล้วนะ แป้งเลอะ น้ำตาคู่ล้นอยากลาลบสายตาคนหัวหน้าวงเพิ่นว่าสิบ่สมบายปิวขอบคุณค่ะ กลืนน้ำตาลงหอทักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเขาสิว แข็งใจจับโซ่เขียนคิ้วเตรียมออกไปเตย ตาคนลอย ใจ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีวันนี้
ขอบพระคุณค่ะ
สิบแปด มกราคมนะครับ วันนี้ชุดเครื่องเสียงเตรียมส่งมอบลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะวันนี้กับชุดอ่า หกหมื่นห้าพัน บาท สี่คูณสี่ ทั้งระบบนะครับชุดนี้นะครับนี่คล้ายๆกับชุด เจ็ดหมื่นเก้าพัน คล้ายๆกับชุด หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ชุดนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทโปรโมชั่นนะครับ โปรดีทีเด็ดวันนี้ สิบแปด มกราคม ยังเหมือนเดิมทุกอย่างกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง หกหมื่นห้าพัน บาท นี่ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับชุดเครื่องเสียง อัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันเรื่อยๆครับทยอยอัปเดตข้อมูลต่างๆให้ลูกค้าได้ชมกันวันนี้นะ หกหมื่นห้าพัน บาท Power Amp ก็ยังเป็น เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทคูณสี่นะครับนี่แล้วก็มี Equalizer อี คิว มี Cross ไมลอยรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้นะครับรุ่น Pro หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้เป็นรุ่นเสาหน้าครับนี่ครับนี่จูนขึ้นได้ครับแล้วก็มีปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด หนึ่งตัว นี่ครับมี ยู เอส บี นะครับ ดี ซี ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับสองพอร์ตเชื่อม สามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้ครับตัวนี้ครับแล้วก็มี rack สิบสอง ยู นะครับ rack สิบสอง ยู อ่าสามฝาแบบนี้ครับผมเป็น rack แบบนี้ครับนี่สามฝาผิว Kevlar หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับนี่นะครับ หนึ่งตัวแล้วก็มิกเซอร์สี่ channel ครับ สี่ channel สาม parametric นะครับนี่ ยู เอส บี Bluetooth Phantom สี่สิบแปดโวลต์ครบเซต พร้อมใช้งานนะครับสำหรับชุดนี้นะครับนี่สี่ channel sub bass เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้ว บี บี สิบแปดนิ้วนะครับนี่ลำโพงเป็นรุ่นสิบแปด Pro สองแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เป็นรุ่น Voice สี่ นิ้วครับตัวนี้ของ อ่า ไอ ดี สิบแปด Pro สองนะครับแม่เหล็กสองก้อน นะตู้ sub bass เป็นแม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดเสียงกลางเป็นรุ่น ที ดี หนึ่งครับหนึ่งสองเก้าศูนย์ครับแหลม Unit คอมสี่สี่ network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานนะครับนี่ นะครับ สลักลูกปืนชุดแขนโรงงานหูจับเหล็กทุกอย่างกันกิ้งเพจหลบฝนสีโจตันไม่อัดยี่สิบมิลด้านข้างนี้ไม่อัดแท้หูจับเหล็กตะแกรงปั๊มพิเศษแถมฟิลเตอร์ให้ นะครับตลอดเดือนมกราคมนี้นะครับสำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง สี่ใบแล้วก็ชุด หกหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ ชุด หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทจะแถมชุดแขวนให้นะครับสำหรับเซตสามชุดนี้นะครับส่วนลูกค้าที่นอกจากชุดที่ไม่ได้จัดโปรโมชั่นก็ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทสำหรับเฟรมแขนนะฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับนี่มารอยจูนขึ้นได้นะครับจูนขึ้นได้ก็ดีอย่างหนึ่งครับเวลาคลื่นชนกันก็จะได้เปลี่ยนคลื่นใหม่ ไม่ทับซ้อนสัญญาณไม่แทรกซ้อนกันครับตัวนี้นะฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับสี่คูณสี่นะครับ
ตุ้มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายาม
ชุดนี้อยู่ที่
อ่านเป็นไรโอ้ฮะโอ้
หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบ
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันชุดนี้ครับสี่คูณสี่โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเอ้า
ไอ้ดื้อ
ส่งท้ายชุดนี้ด้วยสี่คูณสี่นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาททั้งระบบครบเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับนี่ขอบคุณทุกการติดตามนะครับชุดนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทขอบคุณครับสวัสดีครับ
พอตอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งแล้วมันตั้งเป็นน้อยตกไว้ไว้มันค่อยเป็นปีโอ้ฮะโอ้ฮะ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับคืนมามันต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันต้องกันเสือกลากลับคืนมาแล้วก็ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ละจังว่าสาวสำน้อยสงกานีค่อยเจ้าบ่ตาวกินพอเทศจนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวเอ้ยปวดร้าวปวดร้าวจังว่าเจ้าไปอยู่ใส่เอ๋บังไฟด้วยกันปีก่อนไอ้ยังหำฮอดน้ำเจ้าเด้อไอ้ยังหำฮอดคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความรักที่เฮายังคุณที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักความใจให้หายเหนื่อย ขึ้นวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเรามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกหอดฝนฟ้าคอยฝนมันตกตกอีกเพลงนี้มันกลายเป็นรวยตกไว้ไว้มันรวยเป็นผีโอ้โห บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเรามาบุญเดือนหกอยู่